สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ และวันนี้อยู่กับน้องจูเลียอีกแล้วนะคะที่เพชรยนต์นะ ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า ค่ะคุณพี่ และวันนี้นะคะน้องจูเลียก็มีรถมารีวิวให้พี่ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคันนี้เลยค่ะกับ Toyota นะคะ yaris Ativ นะ หนึ่งจุดสอง Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะคุณพี่ ราคานะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะคุณพี่ขานี่เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นสีเทาดำแบบนี้เลยค่ะ เลขไมล์ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ กับคันนี้นะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทคุณพี่ก็ได้รถไปใช้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปตากแดดตากฝนอีกต่อไปนะคะคุณพี่ขาใครที่อยากได้นะคะคันนี้คุณพี่รีบแคปมาหาเลยนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะคุณพี่ขาอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถของคันนี้คมกริบเลย ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะคะคุณพี่คันนี้ได้เป็นไฟด้านหน้านะ ได้เป็นแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าได้เป็นสีขาวดำ piano black นั่นเองค่ะคุณพี่ เห็นไหมสวยมากเลยคันนี้นะคะ ในส่วนของล้อนะคุณพี่คันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กขอบ <coughs> ล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะคะคุณพี่และคันนี้นะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะ ไม่เป็นไรน้องจูเลียเปลี่ยนให้ทั้งสี่เส้นเลยค่ะคุณพี่ขาแล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ได้เป็นไฟตรงนี้เลยคุณพี่ไฟได้เป็นไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะคุณพี่กระจกนะคะ ได้เป็นแบบไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่ขาเปิดมาด้านในนิดนึงคุณพี่จ๋านี่เลย ภายในน้องนะกว้างขวางแบบนี้เลยค่ะคุณพี่ขาภายในกว้างนะ นั่งสบายนะคะ ได้เป็นเบาะอ่าผ้านะคะ สีเทานะคะ ตัดกับลายสวยๆแบบนี้นะคะ คุณพี่ด้านนี้นะได้เป็นกระจกออโต้นะคะ คุณพี่แล้วอีกตั้งสี่บานได้เป็นแบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องจะมาสตาร์ทให้ดูนะ นี่เลยนะคะ สตาร์ทแล้วคุณพี่ เราได้ยินไหมลำโพง ตอนนี้ลำโพงแบบเสียงดังมาก เสียงดีมากเวอร์คุณพี่ค่ะบอกเลยคันนี้คุณพี่ค่ะได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่แล้วก็นี่สามารถรับสายวางสายได้นะคะคุณพี่ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะจ๊ะบอกเลยคันนี้ได้เป็นหน้าจอแอนดรอยมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่ขาหน้าจอได้เป็นหน้าจอแอนดรอยแล้วตรงนี้เป็นดิจิตอลนะเห็นไหมเลขไมล์คุณพี่ขาเลขไมล์แค่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ด โลเท่านั้นเลยนะคะคุณพี่เลขไมล์น้อยมากๆนะคะกับปียี่สิบเอ็ดแล้วราคาดีงามมากราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลยนะคะคันนี้ได้เป็นวิทยุเดิมโรงงานพวงมาลัยก็ได้ multifunction เรียบร้อยนะคุณพี่นะแล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะก็ได้เป็นแบบ ออโต้นะคะคุณพี่สามารถปรับอุณหภูมิตามที่ต้องการได้นะความเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถปรับได้เลยค่ะคุณพี่ขาแล้วก็ในส่วนของที่เสียบสายชาร์จนะคันนี้มีมาให้ไหมเอ่ยมีจะอยู่ตรงนี้ที่เสียบสายชาร์จคุณพี่หาหัวจุมาได้เลยนะคะก็สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะคุณพี่นะนะคะคันนี้ได้เป็นที่วางแก้วมาให้ด้านหน้าสองจุดแบบนี้ด้วยกันนะคะคุณพี่บอกเลยว่าเจ้าคันนี้ยังสวยกริบทุกอย่างเลยนะคะคุณพี่ขาด้านบนนะคะก็เอ่อมีที่บังแดดมาให้แบบนี้นะคะคุณพี่ค่ะแล้วก็บนเพดานของเขาเนี่ยไม่มีรอยเจิมเลยนะพี่นะไม่มีรอยจงรอยเจิมเลยค่ะคุณพี่คันนี้กว้างนะคะกว้างแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าเอ่อ วางของวางอะไรได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะคะวิทยุเดิมก็จริงแต่สามารถรับสายวางสายได้นะคะคุณพี่เวลาโทรอะไรสามารถเชื่อมต่อได้ด้วยนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคุณพี่นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อนะด้านหลังของ ห้องโดยสารนะคะคันนี้คุณพี่จ๋าคันนี้นะถึงจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงจะเป็นวิทยุเดิมโรงงานคุณพี่บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะเนื่องจากว่าเนี่ยได้เป็นกระจกแบบว่าอ่ากระจกเดิมโตโยต้าเลยนะคะคุณพี่รอบคันเลยนะคะและนี่จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะคุณพี่นะด้านหลังเขาก็พื้นที่เขาก็ให้มาแบบเยอะพอสมควรเลยนะคะในส่วนของกระจกนะคะก็ได้เป็นแบบไฟฟ้านะคุณพี่นะนี่รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคุณพี่อย่าไปสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะเดี๋ยวเราเก็บให้ที่วางของเรามีมาให้ลืมบอกนะคะเมื่อกี้เบาะไฟฟ้าคุณพี่นั่งสบายค่ะนุ่มอันนี้ก็จะเป็นภายในตัวรถนะบอกเลยว่ากว้างขวางจริงๆค่ะคุณพี่ขา อ่ะนี่เลยนะคะก็รายละเอียดข้างหลังก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคุณพี่เบาะนั่งสบายนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดูนี่นี่คือไฮไลท์สำคัญนะคะคุณพี่ค่ะคันนี้นะนี่ได้เป็นนี่เห็นไหมนี่ก็คือหัวน็อตเสาบีนะคะหัวน็อตเสาบีก็ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะคุณพี่ค่ะนี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อนะคะในส่วนของห้องบรรจุสัมภาระของเจ้าคันนี้นะคะคุณพี่ อ่ะโอเคเปิดจากด้านหน้าจ้ะ คันนี้ห้องบรรจุสัมภาระนะเปิดจากด้านหน้าแบบนี้นะคะคุณพี่เราให้ดูแบบเรียลไทม์เลยนะคะ อ่าเปิดเข้ามาคุณพี่คะห้องบรรจุสัมภาระเขากว้างขวางแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะแผ่นรองเรามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะคุณพี่อยู่ด้านล่างนี้เลยอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะเราก็มีมาให้นะจ๊ะบอกเลยนะว่าใครที่ขายของออนไลน์นะคะอยากได้รถที่เอาไว้บรรจุของไว้เยอะๆนะคุณพี่คันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะแล้วก็ในส่วนนี้นะคะเราก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยนะคุณพี่สกรูทุกอย่างนะคะเดิมๆทุกอย่างเลยคุณพี่ขานี่ คือเดิมเดิมเลยนะคะรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพแบบเดิมๆเลยนะคะคันนี้นะเรามีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหลังแบบนี้สองจุดด้วยกันนะจ๊ะคุณพี่จ๋าเดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อนะคะในส่วนของอ่ะห้องเครื่องนะคะคุณพี่ขา เราก็จะพาดูแบบ real time เลยคุณพี่ค่ะอ่ะ พาไปดูในห้องเครื่องกันต่อนะคะ อันนี้ก็คือห้องเครื่องนะคะ ในขณะที่เรากำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะคุณพี่คะนี่นะคะคือการทำงานของห้องเครื่องขณะที่น้องจูเลียกำลังสตาร์ทเครื่องอยู่ การทำงานของห้องเครื่องปกติดีทุกอย่างเลยนะคะคุณพี่หัวน็อตด้านนี้นะคะ ก็ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะคุณพี่คะสติกเกอร์รอยเหรียญบาทนะรูระบายอากาศสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบเลยค่ะคุณพี่ แล้วก็ฝั่งนี้นะ หัวน็อตนะคะ ก็ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นน้องการันตีได้เลยว่าคันนี้ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะคุณพี่ค่ะอุ้ย อุ้ยซูม อ่ะ แล้วคันนี้นะคะคุณพี่นี่ในห้องเครื่องนะคะ อันนี้เป็นรถสภาพเพิ่งเข้าใหม่นะคะ คุณพี่ห้องเครื่องทำงานปกติดีในส่วนของแผ่นกันความร้อนเดี๋ยวน้องมีมาให้แน่นอนนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูภาพรวม และอันนี้นะคะก็จะเป็นภาพรวมของเจ้า Toyota yaris Ativ นะคะ หนึ่งจุดสอง นะคะ Entry คุณพี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณพี่ขาบอกเลยคันนี้ใครอยากได้นะคะ รีบเข้ามาจับเข้ามาจองเลยค่ะ คุณพี่บอกเลยว่าคันนี้สวยเลยนะคะ สวยเลย ได้เป็นสีเทาดำแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่ขาหล่อเลยนะเจ้าคันนี้นะสำหรับวันนี้นะ น้องจูเลียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คุณพี่ฝากกดไลค์นะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะสำหรับใครที่อยากดูคันไหนนะคุณพี่สามารถเมนได้เลย หรือใครที่สนใจนะคะ สามารถแคปหน้าจอแล้วก็แอดไลน์หรือแอดไลน์น้องจูเลียไปได้เลยนะคะ นี่หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด สำหรับวันนี้นะคะ น้องจูเลียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่าน้องจูเลียจะรีวิวรถรุ่นไหนให้พี่ได้ชมนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ